สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกาแฟนะคะให้ความสนใจร่วมงาน Everyday Cup อุบล ที่ วาย Square อุบลราชธานีจำนวนมาก ท่ามกลางบรรยากาศเย็นสบายค่ะ บรรยากาศภายในงาน Everyday Cup อุบล ที่ วาย Square อุบลราชธานี ซึ่งเป็นงานที่รวบรวมเอาร้านกาแฟชื่อดังมารวมไว้ ให้คอกาแฟได้ชิมรสชาติ พร้อมให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของกาแฟ และการเปิดร้านกาแฟเป็นไปอย่างคึกคัก มีผู้ที่ชื่นชอบและสนใจกาแฟเข้าร่วมชมงานอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงเย็นมีผู้ที่สนใจกาแฟเข้าร่วมงานเพิ่มมากขึ้น ภายในงานจะมีการออกร้านชื่อดัง และแชมป์ระดับประเทศไทยที่มีความเชี่ยวชาญด้านกาแฟ ร่วมพูดคุยให้ความรู้เคล็ดลับต่างๆ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอาทิเวิร์กช็อปการกำเนิดของกาแฟ และการชิมกาแฟเบื้องต้น เวิร์กช็อปการสร้างสรรค์เมนูใหม่จากกาแฟดริปเย็น และการทำไซรัปจากวัตถุดิบพื้นบ้าน การประกวดภาพถ่ายคาเฟ่ในอุบล และการแข่งขันการทำลาเต้อาร์ต ตลอดจนการแสดงดนตรีสดด้วย ขณะเดียวกันยังมีกิจกรรม Coffee Talk ทิศทางกาแฟในตลาดอุบลราชธานี ประเทศไทยและต่างประเทศ โดยคุณพลจากร้าน Naps Coffee and Roaster คุณแอร์จากร้าน Godfather และคุณปอจากร้านบ้านซักผ้า ซึ่งทั้งสามคนเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในสายธุรกิจกาแฟ สำหรับงาน Everyday Cup อุบล จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีร้านกาแฟชื่อดังร่วมออกบูธจำนวน สิบสาม บูธ ท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นสบาย
แต่ ค่อยๆหายไป
ใช้เงิน ซื้อประสบการณ์ หลาย ๆ ปีของอาจารย์ได้
อืม